สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เซียนลาวประตูชัยสุขูสุคนเนาะเป็นจังไดเนาะมื้อเช้านี่รวยกันแน่บ่พ่อได้ ค่าปลาทูค่าหมูค่าไก่กันแน่บ่พี่น้อง มื้อเช้านี่ลาว ประตูชัยก็ได้สองรอบเนาะพี่น้องเนาะแต่แห่งมี รายการสันติภาพนี่เข้าสอง บนราง เขาบนรางเนาะลาวสันติภาพ เขาบนเขาลาง คือเขาทั้งสามทั้งสองอันหน้าพี่น้องเขา ศูนย์สามกับเจ็ดสองเนาะ ลาว ประตูชัยกะไอ้ลาวประตูชัยก็ได้สิบเก้าพี่น้องเขา ได้สามรอบพี่น้อง แต่ว่าลาวประชาชนลาวหลับ ลาวเอกตาหลับ เป็นจังไดพี่น้องโชคมันกันแน่บ่ ได้สามลาวอยู่พี่น้องไปดีแน่อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะพ่อได้ ขาหมูขาไก่กันอยู่เลยที่เนาะขากับเขายามมื้อเช้ากันอยู่แล้วเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้านั่นล่ะพี่น้องมื้อเช้านี่หมานกันอยู่แน่เนาะนิดๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะบ่เต็มบ่เต็มที่ปานใด แต่ว่าก็ได้สามอยู่คันเขาสองรายการก็ได้ เขาสามรายการก็ เขาถึงสี่รายการคันเขาหมดทุกรอบก็จัก ก็สิขาดทุนแน่เนาะคันมาหยุดอยู่สองรอบก็ สิไข่แน่อยู่ กินได้อยู่พิจารณาเอาเองเด้อพี่น้องเด้อสิเขาจักรอบจักนั่นก็ว่ากันไปเนาะ เอามื้อนี้ก็ เอาของมื้ออื่นมานี่สิทบทวนนั่นของมื้อนี้ก่อน ของมื้อเช้านี่ก่อนก็มี ลาวประตูชัยก็จับคู่วันที่สิบห้า ทบทวนของเก่าพี่น้อง จับคู่หนึ่งสองสามเก้าสามแปด สามสี่วิ่งหนึ่งสอง กลมเด่น หนึ่งสอง ร่องสามสี่ ได้วิ่งลูดหนึ่งพี่น้องได้สิบเก้า สิบเก้าลางนะพี่น้องเนาะเขาสิบเก้า สามตัวกับสี่หนึ่งสอง ลาวสันติภาพจับคู่ ห้าสองห้าสี่ สองสามหกสาม วิ่งสามสอง กลมเด่นสามสองล่องห้าสอง สามตัวกับห้าสองสาม เขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง เขาศูนย์สามกับเจ็ดสอง หลุดผ่านเนาะพี่น้องเนาะ หลุดผ่าน อันนี้กระบัดนี่กะ ประชาชนลาวพี่น้อง จับคู่แปดห้า หกห้า เก้าห้าสี่ห้า วิ่งแปดห้า กลมเด่นแปดห้าล่อง เก้าห้าสามตัวเก้าแปดห้า ลาวเอกตา เจ็ดห้าสี่ห้า สามห้าหนึ่งห้าวิ่ง เจ็ดห้า กลมเด่นเจ็ดห้าล่องสามห้า สามตัวกะ สามเจ็ดห้าพี่น้อง เป็นจังใด พอไปกันได้อยู่ดอกตี้เนาะได้สามรายการ ได้ มือเช้านี่ได้สามรายการมือนี่ละเช้านี่ได้สามรายการ ก็พอไปได้อยู่มันมีสี่รายการได้สามคันผู้ได้เข้าหมดก็สิ ก็สิขาดทุนแน่จักน้อยเนาะผู้ได้เข้าสามรายการสองรายการนี่ก็อาจสิได้แน่จักน้อยนิดน้อย ขาดทุนก็บ่หลายกันเข้าสี่รายการเนาะพี่น้องเนาะ เอาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็สิมาให้มาเบิ่ง ของวันที่สิบหกเด้อพี่น้องสิบหก มาแล้วมาแล้วจัดให้แล้วของวันที่สิบหก กันยายน เอาเอาก่อนรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนรัฐบาลตี ห้าสี่สิบห้าก็จัดแล้ว เอาลาวประตูชัยเด้อพี่น้องเด้อจัดไป จับคู่ลาวประตูชัย ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดห้าสาม ห้าสาม วิ่ง วิ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าวิ่ง สามตัว สามศูนย์ห้า เมื่อใดน้อสิแตกให้น้อสามตัวนี่พี่น้องเลย แตกตรงๆให้จักเทียแน่น้อ วันนี้ ทำคลิปอยู่ ข้างล่างว่าได้ถือไม้บรรทัดลงมานำ สามตัวสามศูนย์ห้า วิ่งศูนย์ห้า กลมเด่น ศูนย์ห้า ร่องห้าสาม บ่มีไม้บรรทัดพี่น้องขีดแบบ ปล่อยมือเลยเนาะ ปล่อยมือเลย เล่าสันติภาพ เล่าสันติภาพ สันติภาพ ภาพ เล่าสันติภาพ จับคู่ หกเก้า หกเก้า สามศูนย์ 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 หกห้า หกห้า สี่สาม สี่สาม วิ่ง วิ่ง หกเก้า หกเก้าวิ่งสามตัว ห้าหกเก้า ห้า หกเก้า ห้าหกเก้าสามตัว วิ่งหกวิ่งเก้า ผมเด่น หกเก้า ล่องหกห้า ประชาชนลาว ประชาชนลาว ชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง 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 ห้าหก ห้าหก วิ่ง วิ่ง ศูนย์หนึ่ง สามตัว สามตัวห้าศูนย์หนึ่ง ห้า ศูนย์หนึ่ง วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่ง กลมเน้นศูนย์หนึ่ง ร่องหาหนึ่ง ร่องหาหนึ่ง เล่าเอกตา เล่าเอกตา เอกตา ตา จับคู่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหก เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ หกสาม หกสาม หกเก้า วิ่ง วิ่ง เก้า วิ่งเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดโอ้ เก้าเจ็ด สามตัว สามเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ดสามตัว สามเก้าเจ็ดสามตัว วิ่งเก้าเจ็ด กลมเด่นกลมเด่นเก้าเจ็ด วิ่งหกสามวิ่งเก้าเกียรกลมเด่นเก้าเกียรล่องหกสาม ผู้ขุน โซ่ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้าแปด ผู้ขุน แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเด้อมาแล้วผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ มาแล้วมาแล้วเล่าประตูใช่แม่นแม่น แม่นแม่นผู้ใดหูจักมอ นั่นเว็บใด สะดวกสะดวกโทรมา <coughs> บอกปูแน่ <coughs> มีลูกศิษย์ปูอยากหูจักอยู่ ว่าเว็บใดดี เว็บใด รับ ปูลูกศิษย์ปูอยากหูจักอยากได้ โทรมาบอกปูในเด้อพี่น้องเด้อเอา ผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ ลาวประตูชัยวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก จับคู่ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ด ห้าสาม วิ่งศูนย์ห้ากลมเด่นศูนย์ห้าร่องห้าสาม สามตัวกะ สามศูนย์ห้า ลาวสันติภาพ จับคู่ หกเก้า สามศูนย์ หกห้า สี่สามวิ่ง หกเก้า กลมเด่นหกเก้าร่องหกห้าสามตัว ห้าหกเก้า ประชาชนลาวจับคู่ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งห้าหก วิ่งศูนย์หนึ่งกลมเด่นศูนย์หนึ่งร่องห้าหนึ่ง สามตัว ห้าศูนย์หนึ่ง ลาวเอกตา จับคู่เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ หกสาม หกเก้าวิ่งเก้าเจ็ดกลมเด่นเก้าเจ็ดร่องหกสาม สามตัว สามเก้าเจ็ด เอาพี่น้องพอได้เข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ กดแชร์บอกต่อๆกันไปได้พี่น้องเด้อให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขูทุกคนโชคดีมื้อน ซึ่ง รัฐบาลเฮานำลาวประตูชัยนำอีกจักหน่อยก็สิได้รวยลาว สิได้รวยฮานอยกับรวย ลาว พัฒนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นให้พี่น้องโชคดีสุขๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนทั้ง ลาว เช้า กับรัฐบาลไทยเฮาโชคมันกันทุกผู้ทุกคนเด้อ มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคน โชคมัน อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อคุณพระ คุ้มครอง สุขผู้สุขคน พอกันใหม่ สุดต่อไปสวัสดี